ก็ทำมาหลายเพลงแต่ไม่เคยได้ทำเพลงให้กับตำรวจที่ทางที่พ่อมีเพื่อนเป็นตำรวจหลายคน ครับแต่ว่านั้นนะเพื่อนผมที่เป็นตำรวจนะครับนามดีพี่ ไม่มีตำรวจนามเลวสักคนนึงครับตำรวจนามดีพี่เพื่อนผมแต่ละคนพวกนี้จิตใจสูงมาก เด็กต้มน้ำต้มกินมันพบกันให้มันหักไม้เรียวไปถึงเคียนแล้วพาไปส่งบ้าน ว่าสู้อย่าเหลิมกินข้องมึนเมากันตั้งแต่นี้แต่เด็กสู้วันอย่างอ่อนเปียกเปียกสู้อย่างอายป.6 ป.5 ป.6 นี่สู้ฮัดกินน้ำถมกันแล้ว สู้รับผิดชอบอะไรอย่างไม่ได้ที่เรื่องเรียนหน้าที่ของสู้ต้องทำงั้นนั่นผมเห็นตำรวจคนนั้นผมบอกโอ้พานนี่ และถึงที่มันร้อยจริงๆมันจับรถผู้กับจับรถลูกผีเท่านั้น ลูกผีมันตกแรงงานประมาทุกโบนี้แล้วมาค่ายมันคลุบต้มก็พอคลุบเคล็ดลูกผีมาถึงเล่นมันถูกยายไปซ้ำจังหวัดเจริญใต้เขากะที่ยายมันไปให้ตาย แต่เพื่อนผมคนนี้มันเป็นตำรวจน้ำดีครับ มันได้กลับมาแล้ว ได้กลับมาที่มันกลับมันเป็นคนดีครับความดีรักษามัน ครับ นี่เสียงตำรวจไทยครับ ผู้น้อยนะครับตำรวจชั้นผู้น้อย มันบทเพลงนี้ครับ กรุณาเห็นใจตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยนะครับพวกนี้ก็ต้องทำตามคำสั่งตามผู้บังคับบัญชาถ้าคุณจะด่าตัวทึกกัน ไอ้ตัวเย้ยตัวผู้บัญชาการนั่นพัดไอ้นัดผัวนี่มัน จริงๆแล้วนะตำรวจคนในผู้กับคนในไปอยู่โรงพักในถ้าว่าตรงที่นั้นไม่มีคดีเชื่อคุณปฏิบัติการสำเร็จคุณปกครองชาวบ้านให้รู้จักเกรงกลัวกฎหมายรู้จักเกรงใจกฎหมายคดีความไม่มีแต่นี่ไม่นะครับผู้บัญชาการตำรวจแต่ละตัวถ้าส่งตำรวจคนไหนมาอยู่ตรงที่ไม่แล้วแต่ถ้าไม่ได้เก็บช่วยส่งไปคดีไม่มีมึงใช้ไม่ได้มึงไม่มีผลงานมึงไม่รู้จักสร้างโจรมึงไม่รู้จักสร้างสองมึงไม่รู้จักสร้างของเถื่อนมึงไม่รู้จักสร้างบ่อนการพนันถ้าพนันพอมาคุณกลับไปถ้าคุณลาออกจากราชการเสียและไปตายไหนก็ไปเสียอย่ามาเป็นตำรวจโซโซอุบาทปันนี้ทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ลำบากเพราะไม่เอา สงสารชั้นผู้น้อยเขาทำการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคุณอย่างง่าช่องทางมาบีบมาริบแหลงเขามันไม่ใช่คุณอย่าทำกันพนัน หญิงเป็นผู้ใหญ่หญิงต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีไม่ใช่อะ พอเป็นผู้บังคับบัญชาเขียนกฎ10 ข้อ ข้อที่หนึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาแล้วก็หลายมาเลยพอข้อสุดท้ายใครเมียได้ต้องใส่ให้กลับไปดูข้อหนึ่งสู้ล็อกไว้หมดแล้วสู้เลิกซะครับนี่ใช่ปันนี้โดยเฉพาะนี้เราสั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กลับแนวคิดสู้เสียไหม ตำรวจลูกน้องสู้คนในผู้บัญชาการคนในผู้บัญชาการจังหวัดคนในข้าไปยู่และคดีลดลงต้องให้บำเหน็จคนนั้นถือว่าคุณไปยู่และบ้านเมืองสงบ เขาเอาพนันไม่ใช่ไปยู่ตรงได้คดีมามึงหยดขึ้นเงินเดือนขึ้นฉันขึ้นนั่นสู้รีดสู้แดกช่วยเข้าไปแล้ว สู้อย่าคิดว่าประชาชนโง่โดยเฉพาะอย่างหญิงลุงเถงคนนั้นตามทันหมดตามทันทุกเรื่องเพราะนั้นนี่ทั้งตัวใหญ่ไม่ใช่ทั้งตัวเล็กผมสงสารตำรวจเล็กๆครับ ฟังเสียงตำรวจไทยกันมั้งครับ ตำรวจที่ดีก็มีอยู่ทั่วแต่เมืองไทยแล้วเพื่อประชาชนไทย ว่ากล่าวรายตำรวจยกเข่ง ตำรวจที่ดี ไม่มีนิสัยนักเลงกลับทำตัวเป็นกันเองกับประชาชนทุกสังคมไทย ไม่เคยรีดไถจับแล้วปล่อยไปแค่ตักเตือนฐานะพี่น้องพ้องเพื่อนเพราะเราคนชนชาติเดียวกัน รักษากฎหมายคุ้มครองคนไทยทุกคน หน้าที่ตำรวจมากล้น หากคนสนใจไม่มี จะรักสาวใด เขากลัวเป็นไม้บัดสี จับโจรเสียงไปทุกที น้องนี่กลัวพี่เพลียงพลำเชื่อเธอคนดีตำรวจที่ดีมีคุณธรรม ยึดถือความเที่ยงธรรมแล้วธรรมะรักษาเราเอง วอนพี่น้องไทยเข้าใจตำรวจกันบางผู้บัญชาการฐานสั่งบางครั้งต้องทำแม่จะฟื้นใจ อยากจะขอร้องพี่น้องอย่าด่าได้ไหม ถ้าด่าให้ด่าตัวใหญ่ด่าให้สะใจคนไทยทุกคน จะรักสาวใด เขากลัวเป็นไม้บัดสีจับโจรเสียงไฟทุกที น้องนี่กลัวพี่เพลียงพลำเชื่อเธอคนดีตำรวจที่ดีมีคุณธรรม ยึดถือความเที่ยงธรรมแล้วธรรมะรักษาเราเอง วอนพี่น้องไทยเข้าใจตำรวจกันบางผู้บัญชาการฐานสั่งบางครั้งต้องทำแม่จะฟื้นใจ อยากจะขอร้องพี่น้องอย่าด่าได้ไหม ถ้าด่าให้ด่าตัวย่อยด่าให้สะใจคนไทยทุกคน ถ้าด่าตัวทึกขึ้นอย่าไปด่าตัวเล็กๆตัวเล็กๆมันทู่บังคับ
ได้ไปเลย เปิดเปิดเปิด